เห็น character แต่ละคนเหมือนเล่นตัวเองหมดเลย
เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยครับ นั่นก็คือการเป็นเหมือนทั้งหนังทั้งซีรีส์แล้วก็เรียลิตี้
อืม
ในเรื่องเดียวกันนะครับ โดยการที่ผมเนี่ย ได้จับนักแสดงชั้นนำ ของประเทศไปขังไว้ในเกาะนี้
เอาแล้ว เราเป็นผู้จัด
ใช่
อ๋อ
คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น
เออ
แล้วก็ให้เขาเล่นให้ชาวเกาะของเราดู ใครที่ตลกถึงจะได้กลับ
อ๋อ อ๋อคืออันนี้เป็น
ดังนั้นเขาจะต้องแข่งกัน
อันนี้คือเป็นตลกเลย
ครับ
พี่โจมองกลางนิดนึงครับ
เออ
ร้อยกล้องจับมาอยู่
แล้วแต่ละ cast แต่ละคนนี่เลือกมาไงครับพี่โจ๊ก
อ๋อ หมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นคนเลือกหรอกครับ
เอาแบบ
ผมจับมาในบทครับผมจับมาในบท
เออ
พี่โจ๊กเป็นใครในภารกิจนี้
เป็นด็อกเตอร์เจ้าของเกาะครับ
เออ
ไม่ได้เป็นผู้จัดปกติ
ค่ะ
ครับเป็นนักแสดงครับ
เออ
ชื่อยัดครับชื่อยัดเป็นด็อกเตอร์ยัดครับจับพวกนักแสดงแล้วเขาได้เล่นเป็นตัวเองกัน
เออ
ทุกคนได้เล่นเป็นตัวเองยกเว้นผม
เห็นว่าเล่นไปขำไปใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
เล่นไปขำไปครับเพราะว่า ผมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้แข่ง
คิดว่าอะไรวะ
ไม่ได้แข่ง
บัว
ไม่ได้ด้นสด
อ๋อ
ทุกคนจะได้โชว์ skill การเล่นตลกโดยไม่มีบท
เออ
แต่ผมเป็นคนเดียวที่ ได้นั่งดู ใช่ครับ
เออก็คือเรื่องนี้ถ่ายทำกันโดยไม่มีบทเล่นสดๆเลย
จะมี part ของที่เผื่อพูด
เปลี่ยนหน่อยช่วยๆกันหน่อยพี่เผือก
part
มีบทไหม
คือ มันก็ สัดส่วนมันพอๆกันนะครับ มันก็จะดำเนินเรื่องด้วยบทนี่แหละ แต่พอมันไปถึง
เออ
part หนึ่งที่เราจะต้องแข่งขันกันเพื่อเอาตัวรอดจากเกาะเนี่ย
อืม
part นั้นจะเป็น part improvise part ด้นสด ซึ่งไม่มีใครรู้สถานการณ์ ไม่มีใครรู้โจทย์ ไม่มีใครรู้ว่าวันนี้ต้องเล่นอะไร ต้องเจออะไร ม่านเปิดปุ๊บเล่นเลย
เออ
นั่นแหละไอ้ part นั่นแหละที่เรากลัวกันไอ้ท่องบทไม่ยากแต่ไอ้
อ๋อ
แสดงว่าแต่ละคนก็คือบีฟมาเป็นตัวเองเลยหรือว่าบีฟเป็น
ที่ไม่มีบทนะยาก
character
ตัวเองเลยเราก็จะเป็นเผือกแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นปีชาเป็นพีคเป็นมาร์ททุกคนเป็นตัวเอง
อืม เออ
ยกเว้นพี่โจ๊ก
ไม่เป็นตัวเอง
ผมชื่อยัด
พี่โจ๊กเป็นผู้จัดใช่ไหม
ครับชื่อดรยัดครับ
เออ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับระหว่างการถ่ายทำน้องพีกันลูก
อ่ะ
นี่นะลูก
อ่ะพีตรงกลาง
สวัสดีค่ะ
ค่ะคอนซิปเป็นยังไง
ซีเป็นไงบ้างบนเกาะของเรา
บนเกาะคือ joy มากค่ะ เพราะว่าเราก็เหมือนโดนไปให้ติดเกาะใช่ไหมคะ แต่ว่าทางที่จะออกจากเกาะได้ก็คือเราต้องสร้างเสียงหัวเราะให้กับพลเมือง ถึงจะได้ออกจากเกาะซึ่งก็มาลุ้นกันว่า
อ๋อ
พวกเราจะได้ออกจากเกาะไหมนะคะ แล้วก็ทุกคนจะแบบด้นสดอะไรบ้าง ซึ่งเราใส่ไปเต็มมาก
อืม
อยากให้ดูกัน เพราะพวกเราก็ยังไม่ดูอยากดูเหมือนกันนะคะ
เออ ติชาล่ะคะ
ค่ะ
ของเรามันมาสาย comedy อยู่แล้วมาเราเอาชนะได้หรือยังไง
หรือว่าขายสวยหรือว่าขายนางงามอะไร
คือหนูที่จริงเป็นสายสวยอะค่ะก็เป็นสายนางแบบ
เออ
แต่ว่าเขาอยากให้มีนางแบบอยู่ในเกาะอะค่ะ
ไม่ดู
เออ
ไม่มีคน
หน้ารัศมีแขกด้วย
<laughs>
แล้วฟังอยู่
เออ
ไม่เขาก็อยากให้เรามาแบบ คือแต่ละคนมี character ไม่เหมือนกัน เขาก็อยากจะมาดูว่าแต่ละ character เนี่ยจะอยู่ทำยังไงบ้างพอด้นสดเอาละสิจะเอาอะไรออกมาเล่นนะคะเพราะมีหลายครั้งที่เราออกจาก comfort zone มากๆ คือมันมีแบบเป็นเหมือนกับปรากฏการณ์ใหม่ของการแบบนำเสนอ comedy ที่เราเอาแบบความสคริปต์และความ unscript ด้นสดกับเนื้อเรื่องมาผสมผสานกัน ให้มันแบบว่าเป็นเรื่องราว แต่ก็ยังมีความแปลกใหม่ในนั้นว่าเอาแต่ละคนเนี่ยไปเจอแต่ละอย่างจะทำยังไงบ้างค่ะก็เป็นความสนุกตรงนั้น
get มุกไหมฮะเวลาเขาเล่นมุกอะไร
แทบไม่เลยค่ะ
เออ
แทบไม่เลย คืองงงงงงสุดๆใจเลยค่ะ
เออ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงสองคนเราคิดว่าร่วมงานกับใครดูยากที่สุดหมายถึงว่าขำหลุดขำตลอด
เห็นหน้าก็ขำอะไรเงี้ยค่ะใคร
อยู่มองเต็มๆเลย
ทำไมที่โรงแรมอ่ะ ด็อกเตอร์
ใช่จริงๆพี่ชอบ มองเขานะคะ
เออ
พี่โจ๊กเขาเป็นคนที่หน้าเขาเป็นแบบนั้น
เออ
เราเวลาเรามองหน้าเขาอะ
เออ เออเออ
ในบทที่ผมเล่นจริงจังนะครับ
อ่า
บทผมเครียด
เออ
ไม่มีมุกตลกอะไรเลย
แล้วเวลาเขาจริงจังอะมันยิ่งขำอะค่ะ
อืม
เราไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อ แต่เราก็ไม่เชื่อนะแต่เราก็เชื่อ
เออ เออ
มันเป็นอารมณ์อย่างนั้นนะคะ
เออ
แล้วติชาคิดว่าใครที่ร่วมงานรู้สึกว่าอึดอัดที่สุด
คือ ไม่ถึงกับอึดอัดนะคะ แต่ว่าจะมีคนคนหนึ่งที่ชอบเดินมาหาหนู แล้วก็มาแบบมาบอกว่าหนูจีบเขาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแจ็ค
อุ้ย
เอาเขาไม่โสดแล้วไง
แจ็คไม่แต่ตอนนั้นไงมันเป็นเรื่องในอดีตนะเขาก็จะบอกติช่า you อย่ามาจับตัว I นะ you มาจีบ I ไม่ได้นะ
อะไร อยู่หมายถึงแฟนเก่าเขาคนนั้นใช่ไหม
เป็นเรื่อง
ไม่ได้นะ ไม่ใช่คือเขาเนี่ยเดี๋ยวเรายืนอยู่เฉยๆเขาชอบมาล้อเราอะไรเงี้ยเขานอกบทเขาจะบอกว่าติช่า you I you อะไรเงี้ยเขาอยากจะพูดภาษาอังกฤษกับเรา
เอาแล้วอย่างตอนที่แบบว่าร่วมงานกันเราก็โสดเขาก็โสดตอนนั้นทำไมมันไม่ spark
เขายังมีผัวอยู่ฮะยังไม่
แฟนตัวแฟน อ่ะแล้วทำไมเราไม่ให้เขาแตะเนื้อต้องตัว
ทำไมเราห่วงตัว
เออทำไมอะแจ็คทำไมไม่ได้อะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่เรา
มาอยู่นู่นเดินไกลอ่ะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเรารู้สึกว่า เราต้อง concentrate กับงานนะครับ
โอ้ concentrate
ก็เลยแบบว่าอย่านอกเรื่องอย่าอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่า เออ เรามันมีแฟนของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ได้เกี่ยว
แล้วเราจีบเขาจริงไหม
ใครฮะ
เราอะจีบติชาจริง
ไม่ได้จีบครับเพราะว่าจริงแล้วคือเขามองเราเขามองผมมองเขาเป็นเพื่อนครับเพราะว่าเขาก็มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่มีแอบมีใจไหมมีใจไหม
ไม่มีเลยครับ
เหรอ
แล้วติชา
เอางี้ดีกว่าผมรับเรื่องนี้เพราะว่าพี่โจ๊กโซคูเลย
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องเนี้ยที่รับเพราะว่าพี่โจ๊กเนี่ย คือไม่คิดว่าพี่โจ๊กจะรับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ต้องไปถ่ายต่างจังหวัดหลายเดือน
ทำไม
เพราะปกติพี่โจ๊กจะกลัวเมียมาก
เอาเมียเขาไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
ผมก็เลย
เดือนเดียว เดือนเดียวได้อยู่
แล้วผมก็ต้องบินกับพี่โจ๊กอะไรเงี้ยบินบอกพี่อยากกลับไหมวะ
เออ
เขาอยากกลับไปหาเมียเขาเพราะเขารักเมียเขา
แต่เราคู่เราคือไม่ค่อยนอนโรงแรมที่เขาจัดได้ให้หรอหรือไง
อะไรนะ
คู่เราเนี่ยเรากับพี่โจ๊กเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะ
อ๋อนอนมีไปหาพี่โจ๊กบ้างครับเวลาพี่โจ๊กเครียดครับ
แล้วไปเจอพี่โจ๊กไหมที่ห้อง
อะไรนะฮะ
ไปเจอพี่โจ๊กไหมไปหา
เจอครับไปเจอครับแต่เล่าไม่ได้ครับ
เออ
แล้วตอน ไม่แล้วสรุปตอน
ก็นอนอยู่
อ๋อนอนอยู่ครับ
แล้วสรุปตอนนี้ติช่าโดนตัวเราได้ยัง
ฮะ
ตอนนี้ติช่าโดนตัวเราได้ยัง
แกล้งเขาแกล้งครับ
เป็นเล่นๆกันเฉยๆไม่ได้จีบกันจริง
ใช่เป็นเพื่อนกันครับ
ติช่ารู้สึกว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้วลองยินดีกับเขาไหม
ก็ยินดีนะคะ
มาเรื่องกูได้ยังไง
ไม่ happy กับแจ็คค่ะคือเขาเป็น
ใช่
ผู้ชายน่ารักมากเขาเป็นคนที่ take care ดีนะคะใครได้เป็นแฟนของเขานี่ก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่ง
ใช่
เพราะเขาเป็นคนที่แบบชอบในความรักมากตอนอยู่ในกองก็จะพูดถึงความรักตลอดเวลา
ข้างรักเหรอ
มากค่ะ
แจ๊คเป็นคนข้างรักเหรอเธอ
คือเวลาเครียดกับงานก็จะแบบอะไรเงี้ยฮะแบบว่าจะเหมือนเราต้องอยู่กับพี่ๆหลายๆคนแล้วเราก็ต้องหาเรื่องราวแบบมาคุยอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบแต่ละคนก็จะคุยเหมือนกันจะคุยเรื่องงานเรื่องติช่าก็จะชอบเรื่องความรักเราก็จะคุยอีกแบบ
อ๋อแล้วสรุปเราข้างรักไหม เราข้างรักไหมนะ
ตอนนี้ใช่
ถัดมาที่ พี่มาตรงกลางเรามาทำอะไรมาขายตลกหรือมาขายหลอก
ตลกสิครับเรื่องนี้คือใครไม่ตลกก็ไม่รอดแต่ว่าเราก็พยายามเต็มที่แหละรู้ว่าแบบ ทักษะมันต่ำกว่าเขาแล้วก็ได้แต่เอาใจที่ไปสู้กับเขาไป
แต่เราก็เคยเล่น comedy มาบ้างนี่
แต่นั่นมันคือการแบบ set up มีการซ้อมมีการอะไรแต่จริงๆคือเรื่องนี้มันปราบเซียนตรงที่ว่า เล่นไปเล่นมาทุกคนมันแบบ
นอกบท
มันแพ้กันไม่ได้นะบางคนแบบนี้พี่แจ็คขึ้นไปแล้วออกมาแล้วไม่ตลกเขาก็กดดันตัวเอง เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันต้องมีเตรียมไม้ตายให้คนดูเนี่ยตลกที่สุด ซึ่งไม้ตายเนี่ยบางคนนี้ไม่บอกพุ่มกับด้วยนะบางมุกก็งัดออกมาจนแบบอึ้งกันทั้งกองก็มี
ถ้าต้องมอบโลกให้คิดว่าใครตลกที่สุด
จริงๆตลกทุกคนเลยคนละสไตล์แต่ผมแพ้ทางพี่แจ็ค เขาชอบแบบเขาตลกอัดหยาบอ่ะ
อาจารย์ยังไง
อัดหยาบใส่ไปก่อนเดี๋ยวตลกเองใช่
มาจะอยู่ด้วยกันกับมาด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องนี้นอกจากถ่ายทำสนุกแล้วผมว่าชีวิตส่วนตัวแต่ละคนสนุกกว่าโดยเฉพาะพี่แจ็ค
ทำไม
วกกลับมาก่อน
แล้วนานแล้ว
คือช่วงนั้นมันยังไงเขาเยินมาถ่ายหรือว่า
เดี๋ยวแจ็คก็ขึ้นว่าเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว แจ็คให้คุณทราบ
สวิงเหมือนตลาดหุ้นไทยอ่ะ ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทุกคนก็จะไปคอยเป็นกำลังใจให้
ช่วงมรสุมเขา
สุดท้ายตั้งแต่คิวแรกถึงคิวสุดท้ายก็เรียนรู้กันว่าก็ไม่ต้องเป็นที่ปรึกษาแล้วเพราะว่าวนกลับมาที่เดิม
อ๋อนี่เราเอาอาหารไปให้เพื่อนเหรอคะเม็ด
ไม่ใช่ไม่มีคุณลูกโกะใจเย็น
หมอด้วยกันเฉย
ใจยืนผู้โกรธแล้วนะผู้โกรธแล้วนะ
แต่ลดน้ำหนัก ก็คือเหมือนมันเรื่องมันนานมา ใช่
แต่น่ารักน่ารักคือจริงๆทุกคนในกองนี้สนิทกันหมดครับจริงๆมันเหมือนเป็นเคมีที่มันอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เนอะแต่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันอร่อยนะ
คุณแข
แขค่ะ
เป็นไงบ้างมาร่วมงานปกติเราเป็นสายนางงามแบบนี้ต้องมาขำๆนี้เราหนักใจไหม
เอาจริงๆสนุกมากถ้าแบบภาษาง่ายๆก็คือก็จะเป็น feel ประมาณแบบตลกมาเล่นให้ตลกดูอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเครียดบ้างเพราะว่าเราทุกคนเวลาทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเราก็มันสนุกโป่งอะแบบมันฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาใน part ของการที่ต้องถ่ายทำแล้วก็เราให้มันขำอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะยากนิดนึง
ในกองนี้เหนื่อยกับใครสุดนะ
เอาไม่เหนื่อยกับใครเลยทุกคนน่ารักแล้วก็แขกก็ไม่ได้ฟังเรื่องส่วนตัวของใครเลยเพราะแขกอ่านหนังสืออย่างเดียว
ไม่งั้นไหนลองเล่าเรื่อง
แค่เรื่องเราปวดหัว
เล่าเรื่องติชานี้ในกองมีอะไร
ดิฉันก็ไม่คุยกันสามารถพูดกันเป็นภาษา Swedish มากกว่าคุยเรื่องธุรกิจมากกว่าค่ะ
ปรึกษาไหมเรื่องหนุ่มๆอะไรเงี้ยปรึกษาไหมในกอง
ไม่มีค่ะไม่มีเพราะ
ไม่มี
ถ้าอยู่ภูเก็ตไปไหนบ้าง
ถ้าคุยก็คุยเรื่องคุณโจนาสมากกว่าใช่ไหมคะ
ดูพี่งงเลยพี่
ก็ หัว อีแจ๊ค
มี
ว้ายขอโทษค่ะ
แรงข่าวกระซิบมาบอกว่าอย่างติดกล้องเนี่ยคุณไปไหนกับทีมพ็อปฮะ
ไปตอบก่อน ไปตอบก่อน
ไปเพื่อน
อันนี้คิดว่าอยู่ในหนึ่ง EP
อีบุโกะหลายรอบแล้ว
เป็นอีกหนึ่ง EP อีกหนึ่ง EP
เรื่องกูเบาแล้ว
ไปไหนกับทีมพ็อปอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่ง
ก็ พอดีเขาลืมพ็อปต้นมะพร้าวไว้ที่ห้องอะค่ะก็เลยต้องไปเอาไปคืนเขาใช่
หรือให้คนอื่นเล่า
ใช่เพราะว่าจริงๆมันเป็นทรัพย์สินของกองซึ่งเรากลับไม่ได้เพราะมันอยู่ในกฎด้วยเพราะแกจะถูกฟ้องได้
ต้นมะพร้าวใหญ่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โตเยอะไหมต้นมะพร้าวยาว
ค่ะ
ใหญ่ไหมคะ
ยาวไหมครับต้นมะพร้าว
ค่ะ
มันใหญ่ไหม
มีกี่ลูก
ค่ะ ฮะนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะใช่ แต่จริงๆแขกก็มีทราบเรื่องส่วนตัวของหลายๆคนในเรื่อง
อันนี้ใช่
แขกก็ไม่ได้อ่านหนังสือหมดทีเดียวค่ะ ใช่
โปรยโปรยโปรย
ใช่อย่างเช่นเรานั่งสนุกกันอยู่แล้วงูเลื้อยมา งูเลื้อยมาจริงๆงูเขียวทุกคนตกใจแขกจะฆ่างูพี่โจ๊กก็ห้ามแขกบอกว่าแขกอย่าฆ่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะแขกตกใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่เมื่อกี้มันมีคนมากระซิบนะ
ไม่เรื่องงานต่อ
แล้วไงนะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะแล้วส่วน ภาพลับที่แจ็คเคยถ่ายไว้นะคะ ก็สวยงามดีค่ะ
เออ
มีอะไรอีกไหม
คือไม่มีอะไรเนาะไม่เอาพ็อปคืนเฉยๆ
ไม่มีอะไรค่ะ
เออ
ค่ะก็ทุกคนน่ารักกันดีก็จะเห็นเวลาเราตกระกำลำบากเราก็จะคอย save กันตลอดนะคะ
ทำไม ทำไมวงแตกหมดเลยอะฮะ
คอยช่วยเหลือกันตลอดนะคะ
ดูเหมือนไม่มีใครอยากเข้าใกล้งูเขียวเป็นต้นมะพร้าวเลยอ่ะ
แล้วทำไม ทำไมวงแตกหมดเลยฮะพอเราบอก
นะ ก็เฮี้ยกันหมดทุกคนนะฮะ ห้าหกคนเนี่ยอีห่า สัมภาษณ์ไปตัดเอา
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ย ความฮาที่เราจะได้เห็นในซีรีส์
แหกกล่อง
ความฮาที่เห็นในซีรีส์
เห็นไหมคะเบื้องหลังยังฮาขนาดนี้
เออ
ค่ะใน Prime Video จะฮาขนาดไหนคะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่เผือกฝากดีกว่าเป็นการ เราดูเป็นแบบ
ฝากชีวิตเด็กพ็อปไปด้วยแล้วกันนะ วันนั้นไม่รู้จบยังไง ไม่ เราก็ต้องฝากซีรีส์เราสิภารกิจ
เออ
ค่ะ
ฮาแหกเกาะ Comedy Island ครับก็เป็นครั้งแรกนะที่พวกเราต้องมาทำอะไรที่เราไม่รู้
อ่า เอ้พี่โจ๊กไม่มาด้วยอะฮะพี่โจ๊ก
ใช่ค่ะ
พี่โจ๊กอยู่ไหนอ่ะ
หายไปเลย อ๋อโอเค
รู้
อ๋อ
ไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะครับ
ก็ต้องผมว่าทุกคน ตั้งใจแล้วมันก็เป็นประสบการณ์1 เดือนที่ คงไม่ได้มีใครจะเอาพวกเราไปรวมตัว1 เดือนกันได้บ่อยๆไม่ได้กลับบ้านไม่ได้เจอ
อ๋อ
เนาะ
ลูกเจอเมีย
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นยาก
แล้วก็การแสดงก็บทก็ไม่ได้มีบอกว่าไอ้ part improvise ให้ทำอะไร
เออ เออ
เปิดม่านแล้วก็ผลักเราไปเล่นเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องแบบเอาตัวรอดกันดี
ค่ะ ค่ะ
มาดูพวกเราตายคาเวทีกันว่ามันจะตลกขนาดไหน
อ่
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
า
31 สิงหาคมนี้ครับเราจะฉาย EP 1 2 3 ก่อนจากทั้งหมด6 EP
ค่ะ
แสดงว่าก็ต้องมีผู้ชนะ
ต้องมีผู้ชนะครับต้องมีคนที่ได้กลับบ้านแน่นอน
ผู้ชนะได้อะไรฮะได้กลับบ้านอย่างเดียว
ได้กลับบ้านหาเมียคุ้มแล้ว
ถามเก่งเป็นนักข่าวจะเอาตอนจบเลยไหมคะ
เอาใช่ไหม
เอานะ
จะเอาใช่ไหม
เออหัวคนเดียวกูเลิกได้
จะเอาใช่ไหม
เออ เนี่ยถอดทิ้งเลย ไม่เอามาแล้ว
ใจเย็นเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ตอนนี้คิดว่ามันเรื่องจริงว่ะ
ถามคุณโจ๊กดีกว่าถามคุณโจ๊ก
มีอะไร
โจ๊กก็มีปัญหากับเมียทุกวัน
เอาเหรอ
อุ้ย
เฮฮา
อ่า
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการด้นสดของพวกเรา
อ่านี่คือมุก
นี่เป็นตัวอย่างว่าเวลาแบบมุกสดๆแบบเซตขึ้นมาอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ประมาณนี้แหละ
ติด
แล้ว
ค่ะ
GPS อะไรก็ไม่จริงแหละ
ค่ะ
เราจะมีความในใจบอกอะไรไหมครับ
ครับผม
GPS นี่ GPS ที่รถนี่เจอยังฮะ
มีความในใจมั้ย
อ๋อไม่ครับติดไอ้มัน
มือถือเลยฮะ
อ่า ดาวเทียมเลย
ตอนนี้จากที่บ้านก็เห็นหลังคาโรงแรมอยู่
ไม่ก็คือพี่โจ๊กก็เป็น part ที่บางทีทำงานร้องเพลงกลางคืนไงกลัวหลงกลัวอะไรอย่างเงี้ยดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยใช่ไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
เออ
ครับ ก็วันที่ 31 สิงหาคมนี้แล้ว นะฮะโปรเจกต์นี้ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแล้วต้องบอกว่า production ใหญ่จริงๆผมเนี่ยอยู่ที่กองถ่ายผมตอนกินอาหารผมได้เลือกเมนูด้วยนะฮะ ในสำหรับกองนี้ซึ่งปกติผมจะได้เลือกแค่ว่าเอาหนังหรือไม่เอาหนังเท่านั้น แต่ที่กาแฟที่นี่ใส่โซดาได้ด้วยนะครับ เราสามารถ request ได้ดังนั้นเนี่ยกองถ่ายของเรา ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ เพราะเขาเนรมิตหมู่บ้านขึ้นมาในเกาะ
อ๋อเพราะพ็อปเขาใหญ่ใช่ไหม
เพื่อสร้างให้พวกเราได้ไป แสดงความบันเทิง ตรงนี้ไม่อยากให้พลาดเลย
แสดงว่าถ้า EP ไอ้ถ้าซีซั่นนี้สำเร็จก็คืออาจจะมีซีซั่น2เรามีคิวกันให้ไหม
เป็นไปได้ เป็นไปได้เลยเป็นไปได้เลย
แต่นักแสดงอยู่ถึงไหม
อายุเหรอฮะ
กับเนี่ยมาจากวันนี้
ครับผม
ฝากเลยฝากเลยฝากเลยค่ะ
ครับผม ฝากไปแล้ว
ฝากเลยครับพี่โจ๊กตัวแทนเลยครับ
มาร์คจุฑาวุฒิปิดให้หน่อย
มา
ครับยังไงก็ฝากComedy Island ด้วยนะครับ คือมันเป็นซีรีส์เรียลิตี้มันเป็นความบันเทิง แบบที่ทุกคนไม่เคยเสพมาก่อนแน่นอน ผมเชื่อว่ามันจะเป็นความแปลกใหม่ที่ มันจะเข้าไปในใจทุกคนและทุกคนจะ ผมการันตีเลยว่าทุกคนที่ดูเนี่ย ต้องหาน้ำตาเล็ด ใครไม่หาน้ำตาเล็ดเนี่ย มาเม้นด่าว่าผมได้เลย
เฮ้ย
อันนี้หยอกเล่นอันนี้หยอกเล่นหยอกเล่น
อันนี้ก็ฮา
อันนี้ก็ฮาที่ปล่อยเป็นลูกฮาแต่ว่าอยากให้ทุกคนเสพความบันเทิงนี้จริงๆมันเป็น ความตลกทางใหม่ที่เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ